สวัสดีค่ะพี่น้องจ้าสวัสดีเด้อพี่น้อง กองบักใหญ่ <laughs> ของฝากจ้าพี่น้องจ้ากล่องอย่างใหญ่เลยมาถึงแล้วนะคะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับผู้ใหญ่ใจดี ฝากหยังมาให้พี่น้องจ้า มาดูด้วยกันนะคะ โอ้เปิดจนบ่เห็นหน้าเจ้าของเนาะ เปิดผ้าม่านกัง <laughs> แอม มีอะไรเอ่ย ของบักใหญ่พี่น้องจ้า ปาด อิหยังล่ะนี่ ขนมจีนอบแห้งสาวเฉิมพี่น้องจ้า ใส่จักฮอเดี๋ยวยายหนิงสิให้เบิ่ง นั่งไม้ก่อนเด้อ สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ด สอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะให้เบิ่งดีๆบัดนี้ก็ มันต้องเอามังนี้ออกเนาะ ยายหนิงก็สิได้เก็บได้เมียนไว้พี่น้องเห็นบ่จ้ะ เป็นปลาร้าสาวเฉิมนะคะของฝากจาก พี่แก้วคนสวย ดอกบานไม่รู้โรยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจากพี่คนสวย ใจดีใจดีเนาะ เมิดไปเนาะปลาร้าขนมจีนว่าซั่นว่า เบิดพอดีพี่แก้วจ้าเพราะว่ายายหนิงกะไปหาลูกเนาะจ้ะ กะ ของสาวเฉิมกับเมิดของแซบนัวครัวอีนางทิพย์ก็หมดเหมือนกันนะคะพอดีกะของมาฮอดมื้อนี้กะสิได้ใส่ ส้มตำ ใส่ออมใส่แกงได้เบิดจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับน้ำปลาร้าสาวเฉิมนะคะ แซ่บอีหลีแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่แก้วคนสวยนะคะมีโอกาสคือจังสิได้พบพ้อกันอีกเนาะพี่แก้วเนาะ ถ้าอยากมาเที่ยวทะเลนะคะก็เรียนเชิญเด้อจ้ะ มาได้นะคะเดี๋ยวยายหนิงสิเลี้ยงให้เบิ่งว่ามีจักขวด แล้วก็สิเอานมจีนออกมาวางให้พี่ให้น้องเบิ่ง เดี๋ยวจะนับให้ดูนะคะว่าน้ำปลาร้าสาวเฉิม มีทั้งหมดกี่ขวดนะคะที่พี่แก้วคนสวยพี่สาวใจดีนะคะเพิ่นได้ส่งมาให้ยายหนิงกิน กะงวดก้อนกับเมิดแล้วพี่น้องจ้าเพราะว่าน้องมนเพิ่นแบ่งให้ กะ สนับสนุนโดยพี่แก้วคนสวยนั่นล่ะจ้ะ อันนี้ ขนมจีนอันนี้มันมันสิมีอันเขาเอิ้นอีหยังก็ละจ้ะพี่น้องอันนี้ หลายรสนั่นไหม อันนี้จะเป็น ข้าวกล้อง นะคะ แช่ประมาณสิบนาทีจ้ะพี่น้องจ้ะ แช่ประมาณสิบนาที บัดนี้ก็ต้มน้ำเดือดๆเขาก็เอาลงไป ลวกนะคะ มันสิมีสามสูตรพี่น้องจ้ะสามรสชาตินะคะอร่อยหมดเลย นะคะ ปนกันมาสาม สามอย่างพี่น้องจ้ะมันสิมีรสข้าวกล้อง แล้วก็สีม่วงๆนี่ นี่อ่านเบิ่งกัน สีม่วงนี่จะเรียกว่า ข้าวกล้องไรเบอรี่ พี่น้องจ้า มันสิมีไลน์มีเบอร์โทรเนาะจ้ะอยู่นี่พี่น้องท่านไหนอยากลองอยากสนับสนุนนะคะ สำหรับ ของสาวเฉิมนะคะยายหนิงบอกเบอร์โทรกันเด้อพี่น้อง ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ สาม หก เก้า เก้า ห้านะคะ เดี๋ยวบอกซ่าๆอีกเทื่อเนาะจ้ะ ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ สาม หก เก้า เก้า ห้านะคะ จะมีสีม่วงสีขาวนะคะ อันนี้ก็สีออกสีน้ำตาลนิดๆนะคะ รสชาติก็เหนียวนุ่มแซ่บพี่น้องจ้ายำปุดๆแซ่บดีนะคะสิเอาไปเฮ็ด น้ำยานะคะหรือว่า ไปตำกินกับ ส้มตำ หลากหลายเมนูนะคะโอ้ยภาษาเยอะหนิง <laughs> พี่น้องเอ๋ยก็เป็นอย่างดอกเนาะจ้ะ แล้วก็จะนับน้ำปลาร้าให้ดูนะคะ ธรรมดาละพี่น้องจ้าห้องน้อยอ้อเจาะ พอได้นอนนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบขวดนะคะขวดละห้าสิบบาทเด้อพี่น้องจ้า นี่ เอาเขย่า นะคะแล้วเพิ่นก็สิได้ แพ็คแล้วก็เอาอัน พลาสติกนะคะหุ้มเพื่อว่าป้องกันบ่ให้มันเหี่ยเนาะจ้าหรือว่าไม่ให้หกนะคะ อันนี้ก็ ยี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้พี่น้องหลายบาท แล้วก็อันนี้ สามห่อร้อยพี่น้องจ้า เห็นบ่ ก็ได้กินนี่แหละจ้ะเทื่อสองเพราะว่าเทื่อแรกก็ตั้งแต่ไปงานวันเกิดน้องมนสิบสิงหานะคะ ที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้แบ่งให้ยายหนิง แล้วก็แบ่งให้พี่น้องที่อยู่ในบ่อกุ้ง แล้วก็น้องกวางลูกอีสานชาแนลนะคะ ที่ไปร่วมงานวันเกิดน้องมนนะคะ แล้วก็ได้ มาลวกกินนะคะทำเป็นอาหารนะคะ หลากหลายเมนู สิเป็นยำเนาะพี่น้องเนาะทำน้ำยาก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญลืมไม่ได้เลยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับพี่แก้วคนสวยนะคะ ดอกบานไม่รู้โรยนะคะ ตอนนี้ก็ ของนะคะ ได้มาถึงเรียบร้อยแล้วยายหนิงก็ สิกิน ให้มันเบิดมันก็ ก็สิได้กินโดนอยู่พี่น้องจ้าแต่ว่า ยายหนิงก็จะแบ่งเพื่อนๆนะคะ แล้วก็สิไปฝากลูกฝากหลานอยู่ที่บอวินเหมือนเดิมนะคะ ก็สิ แจกจ่ายนะคะ ให้สมมาพระควร เพราะว่าเพิ่น ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เพิ่นก็สนับสนุนแล้วก็ได้ให้ ปลาร้าแล้วก็ขนมจีนบ้านสาวเฉิม ที่ได้เอามาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินนะคะ พี่น้องก็รอติดตามเด้อจ้าว่าเฮาสิได้เฮ็ดเมนูหยังแน่นะคะ ที่แน่ๆก็ยายหนิงนะคะ จะตำตีน ก็สิได้ลวกขนมจีนนะคะ กินไปด้วยนะคะ ก็ลวกเป็นย่างๆไปนะพี่น้อง แต่ว่าที่ว่ารวมๆกันนี่ก็ยังบ่ทันได้ ลองเบิ่งเด้อจ้าแต่ว่าทุกอย่างนะคะ อร่อยหมดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นขนมจีนอบแห้งนะคะ ผ่านกรรมวิธีที่สะอาดสะอ้านนะคะ ของอีสานบ้านสาวเฉิมที่พี่แก้วคนสวยที่เพิ่นได้ส่งมาให้เนาะจ้าเนาะขอบคุณอีกครั้งเด้อจ้าพี่สาวคนสวยนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ พี่น้องที่เพิ่นอยากสั่งอยากได้นะคะ ติดต่อที่เบอร์แล้วก็ที่ไลน์ได้นะคะ ของสาวเฉิมนะคะ แล้วก็สิลาพี่ลาน้องเนี่ยวันนี้พี่น้องแล้วก็ติดตามต่อไปเด้อจ้าว่ายายหนิงสิได้เมนูหยังมื้อนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ